ตืดตืดตืด <coughs> กดอัลติเมทหนึ่งได้อะไรวะ
นั่นดิ
ก็ไม่เห็นได้อะไรเลย
คืออะไรอะ
อะไรวะถ้ามีไปทำไมอะ เฮ้ย มันล็อก เครื่องนี้โดนล็อก
ลากผู้รอดชีวิตที่อยู่ใกล้เคียงคืออะไร
ก็ไอที่ขึ้นขึ้นไง โอ้ยแม่งูว่ะ
ไม่ไม่อัลติเนตหนึ่งไง มันคืออัลติเนตหนึ่ง
ก็ถ้าก็ถ้ามึงกดปิดของมึงอ่ะ มันจะมันจะไม่ให้ผู้รอดชีวิตขึ้นขึ้นจรวดกับมึงอะ
อ๋อก็เห็นพี่บอกอัลติเนตหนึ่งนึกว่าอันเดียวกัน
ไม่กูหมายถึง skill ฝั่งกูดิ ไม่ใช่ของสมัยนี้เฮ้ยเดี๋ยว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 โมตะคุยโมมันตายตอนไหนวะ
เฝ้าสุสาน คนเฝ้าสุสานมีอะไรอย่างนั้นด้วยเหรอผมเล่น
มี
อัลติเนตหนึ่งมันมันสับขั้วเฉยๆพี่
อ๋อ
มันมีพวกไกด์พังกับไม่พัง
อ๋อ เพิ่งรู้ เออ
ใช่เจ็ดอย่าง
สู้ๆนะ กูอยู่ไกลมากเลย ไปช่วยใครไม่ได้หรอก กว่าจะไปถึงน่าจะหมดเวลาก่อน อุ๊ยอ้ายแหลก เออ สมัยรีเฟซโดนตีแล้วทีนึง สมัยรีเฟซจะโดนตีอีกแล้วทีนึง เออ นี่แหละแม่งูมันถึงได้โกงไง มันเฝ้าเครื่องทีละเจ็ดแปดตัว โอ้เฮ้ย เราช่วยกันได้ยังไงวะโคตรตึง
ใช้ทนายช่วย
เชี่ยทนายแม่งตัวซ้อนนี่วะ เอ้า ทำไม ทำไมเร็วขนาดนั้นลูก แม่มดสาวมันไม่ปล่อยเข็มเลยดิวะ
รีบรีบงานไว
เรียบร้อย ไปโคตรไว ห้าเครื่องก็ตึงตึง อดทนไว้อย่าเพิ่งยอมแพ้ เข้าใจปะ กูไม่ได้พิมพ์หรอกจู่ๆมันก็พิมพ์เอง
เข้าใจเข้าใจ ผมจะเสร็จละ
เฮ้ย
เครื่องหนึ่ง
จะเสร็จแล้วเครื่องนึงแต่มึงมาแยกเครื่องกูนะ
ใช่ใช่ถ้าเนี่ยจะเสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
โอ้โห ได้วะ มามา เกาหลัง
ปั่นไวอยู่แล้ว
รู้สึก รู้สึกเป็นไงบ้างครับ รู้สึกดีขึ้นไหม
ฟินเลยฟินเลย เหมือนลิงเลยหาเห็ด
เออ เฮ้ย เดี๋ยวอ้าว
พี่พี่
เหี้ย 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 เหี้ย
มึงก็ลากไปตรงอื่นสิไม่ต้องมาวน มึงก็ลากมันไปตรงอื่นลากวนกูทำไม
ขอโทษได้ไหมล่ะ โอ้ มึงกูโดนตีเลยเนี่ย
มันใช่ความผิดกูไหมไม่ใช่ ผิดกูก็ไม่ใช่ ไม่คิดว่าจะเอาหมามาโหหมามุมปุ๊บกลายเป็นว่าแบบขึ้นจรวดไม่ทันเลย
เอาได้ เฮ้ย โห เฮ้ย อีแย่ อีแย่ไปแล้ว วิ่งแบบเดอะแวน คิดว่าจะตามพี่ชันเหรอน้องงู เฮ้ยมันตามทันวะ เฮ้ยอย่านะน้องงูใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เฮ้ยเราก็รู้จักกันมานาน เราก็รู้จักกันมานาน อ่าโล่งโล่งเออ กูวิ่งแล้ว เฮ้ย น้องงูน้องงูหาย
<laughs> มันเป็นงูอ่ะแล้วพอมันเป็นงูแอบไปก็เท่านั้นอ่ะลูกมันเดินตามเองอ่ะ
เออจริงเฮียตัวแม่งโกงยุบหายเลยไม่ไหวแล้ว
หลบไม่ได้อ่ะ
ใจความสำคัญคือจะไปช่วยยังไงดีว่าจะอยู่ไกลยังไงวะ อุตส่าห์ลากไปอีกฝั่งหนึ่ง ยิว
นี่ก็เดินเอาจรวดลากไปอีกฝั่งเหมือนกัน <laughs> ลูกมันเดินมาพี่
เราแบบอยู่ไกลจนสุดสายตา
เพลงชื่ออะไรเพลงเพลงชื่ออะไร
ไม่รู้ว่ะ จำได้ <laughs> จำได้แค่ไอ้ท่อนล้อท่อนแรก
อุ้ยไปแล้วพี่ เจอกัน
คีซายโยนาระ ทนายสู้ๆนะคะ มึงว่าทนายจะรอดไหมวะ อืม
อุ้ยอุ้ยทนายจุกทนายจุก
เชื่อใจทนายอ่ะพูดแค่นี้แหละ
ทันทุกไม้แล้ว
เชื่อใจทนาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทนายแบบอมยิ้มแน่เลย
ทนาย ทนายอุ้ยรอดรอด รอดอุ๊บโดนฟาดเต็มเต็ม
เออ เฮ้ยคีหาท่อให้หน่อยเพื่อน
<laughs>
หาลมเลยหาลมเลย
อยู่ไหนนะ
เฮ้ยบิงไปไหนอะน้อง
ไม่เห็นนะลุงอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาช่วยฉันหน่อยสิได้ครับพี่เดี๋ยวพี่ไปช่วยเอง ไม่ต้องห่วง
ช่วยให้มันรอดเหรอพี่
ช่วยให้มันตาย อะไรวะเนี่ย
<laughs> ให้มันตายเร็วขึ้นนะ
อุ้ยอะไรคืออะไรวะ
พี่จะได้ลงท่อเร็วขึ้นอย่างเงี้ย
พี่ มาช่วยฉันหน่อยสิกำลังไปอยู่เอ้า เมื่อกี้เห็นงูแต่ว่างูไม่เห็นกู
เองเปล่า
เออ พี่มาแล้วไอ้น้อง เอฟ บี ไอ Open up เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ยไปแล้ว
ตอนพี่ใช้พั่วเราออกมา ช่วยเร็วขึ้นนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันบิ๊ก
เรียบร้อย ไม่เห็นท่อเลยน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละ
แม่งมันบิงใส่หนู ทำไมกี้มันไม่บิงใส่นะ
ท่อเกมนี้มันลึกลับเหลือเกิน
จริงมันมีแต่ทนายที่มองเห็นเปิดแผนที่แล้วมองเห็นตอนที่ทนายคงมาอยู่ท่อแล้วก็ใช้กูเป็นเหยื่อล่อ แล้วจับกูทำไม กูทำอะไรผิด ปล่อยหนู ต่อไปตากูพิมพ์บ้าง <laughs> มาช่วยฉันหน่อยสิ
อะไรวะเนี่ย
เอาทนายแตก จบแล้ว
ไม่รอดแล้ว
อย่างที่คิดเลยฉันควรจะเอาตัวรอดแต่แรกสินะฉันไม่น่าเป็นคนดีเลย ว่าเอ้ยพวกก็ไม่มีไปช่วยทำไมกันนะ อู้มันโกงอ่ะตัวขี้โกง
ทางลับมันมีอยู่จริงมันจะมันหายาก
ทางลับที่ไม่มีอยู่จริง
เอ้าพี่ไม่โดนล็อกนี่หว่า
ไม่โดนหลอกอะไรวะ
<laughs> จอผมพี่มัน <laughs> นั่งเก้าอี้อ่ะแต่ไอไอที่ล็อกล็อกข้างบนมันไม่ได้โดนจับขึ้นมาล็อกอะลงมาล็อก
เอา ตายแล้ว จบกัน